คุณเคยไหมครับ ตื่นมาตอนเช้า หลังจากนอนแค่ 4-5 ชั่วโมง แล้วรู้สึกว่าสมองเหมือนจะช้าไปหมดจำอะไรไม่ค่อยได้ ตัดสินใจอะไรก็ผิดพลาด แล้วพอบ่ายๆก็เริ่มหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกนะครับที่เจอแบบนี้ ลองคิดดูครับ คนเราใช้เวลา1ใน 3 ของชีวิตไปกับการนอน แต่ในยุคปัจจุบันหลายคนกลับภูมิใจที่นอนน้อยเพื่อเพิ่มเวลาทำงาน มีคำกล่าวที่ว่านอนน้อยทำงานเยอะประสบความสำเร็จ แต่จริงๆ แล้วนอนน้อยอาจทำให้คุณโง่ลงโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
FuelForLife Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ FuelForLife เติมพลังให้ชีวิตนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับผลกระทบของการนอนต่อสมองของเรา โดยอ้างอิงจากงานวิจัยชั้นนำของดร. MatthewWalker ผู้เขียนหนังสือ WhyWeSleep หรือทำไมเราถึงต้องนอน นี่ไม่ใช่แค่ความรู้ทั่วไปนะครับ แต่เป็นข้อมูลที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยทีเดียว ในพอดแคสต์วันนี้เราจะพูดถึง 3 ประเด็นหลักครับ 1. ความเชื่อมโยงระหว่างการนอนกับประสิทธิภาพการทำงานของสมอง 2. ผลกระทบของการอดนอน ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 3. เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยคุณนอนหลับอย่างมีคุณภาพมากขึ้น เรื่องนี้สำคัญมากในยุคปัจจุบันครับ ที่เราต้องเผชิญกับความกดดัน ให้ทำงานมากขึ้น นอนน้อยลง และยังต้องแข่งขันกับ AI ที่ไม่ต้องนอนด้วย แต่สมองของเรามีข้อจำกัดและการนอนคือการดูแล และฟื้นฟูเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเรานั่นเอง พร้อมแล้วหรือยังครับ มาเติมพลังให้ชีวิตด้วยความรู้เรื่องการนอนกันเลย ความเชื่อมโยงระหว่างการนอนกับสมอง คุณผู้ฟังครับลองนึกภาพว่า สมองของเราเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่ต้องมีช่วงเวลาในการประมวลผลข้อมูล จัดระเบียบไฟล์ และล้างขยะที่ไม่จำเป็นทิ้งไป การนอนหลับก็คือช่วงเวลา downtime ที่สำคัญมากๆของสมองเราครับ จากงานวิจัยของดร. MatthewWalker พบว่า ระหว่างที่เรานอนหลับ สมองของเราไม่ได้หยุดทำงานเลย แม้แต่น้อย แต่กลับทำงานหนักในการประมวลข้อมูลที่เราได้รับมาตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะในช่วงนอนหลับลึก Deep Sleep และช่วงนอนฝัน REM Sleep ช่วงนอนหลับลึกนี่แหละครับ ที่สมองของเราจะทำการจัดเรียงความทรงจำเชื่อมโยงข้อมูลใหม่เข้ากับความรู้เดิม และอัปโหลดข้อมูลจากความจำระยะสั้นไปยังความจำระยะยาว เรียกง่ายๆว่าถ้าคุณอยากจำอะไรได้ดี คุณต้องนอนให้พอครับ มีการทดลองที่น่าสนใจมากครับ นักวิจัยให้อาสาสมัครเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการเล่นเปียโน แล้วแบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกได้นอนเต็มที่ 8 ชั่วโมง ส่วนอีกกลุ่มให้นอนแค่ 6 ชั่วโมง ผลปรากฏว่ากลุ่มที่นอน 8 ชั่วโมงสามารถจดจำท่วงทำนองและเล่นเปียโนได้ดีกว่า กลุ่มที่นอนน้อยถึง 40%นี่ยังไม่รวมถึงความแม่นยำในการเล่นที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วยนะครับ และที่น่าตกใจกว่านั้น การอดนอนแค่คืนเดียวก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลงถึง 30%แล้วนะครับ เทียบเท่ากับการดื่มเหล้าจนแอลกอฮอล์ในเลือดถึงระดับที่ผิดกฎหมายขับรถเลยทีเดียว คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่าแค่นอนน้อยนิดหน่อยมันจะส่งผลร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมขอบอกเลยครับว่า ใช่ และผลกระทบนั้นอาจมากกว่าที่คุณคิดมากๆ ประการแรกการนอนน้อยส่งผลโดยตรงต่อฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความจำ เมื่อเรานอนไม่พอฮิปโปแคมปัสจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้เราจดจำข้อมูลใหม่ๆได้ยากขึ้น ลองสังเกตดูสิครับ วันไหนที่คุณนอนไม่พอ คุณจะรู้สึกว่าต้องอ่านอะไรซ้ำๆหลายรอบกว่าจะเข้าใจ หรือลืมว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปแล้วนั่นแหละครับฮิปโปแคมปัสกำลังร้องขอการพักผ่อน ประการที่ 2 การอดนอนทำให้อะมิกดาลาซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ควบคุมอารมณ์ทำงานเกินพิกัด ส่งผลให้เราหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวและตอบสนองต่อสถานการณ์ด้านลบได้รุนแรงกว่าปกติ นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมวันที่คุณนอนไม่พอ คุณถึงได้อารมณ์เสียกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ปกติคุณไม่เคยใส่ใจ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือการอดนอนเรื้อรังส่งผลต่อการตัดสินใจและการประเมินความเสี่ยง ดรวอลเคอร์ พบว่าคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืนเป็นประจำ มักจะประเมินความเสี่ยงได้แย่ลง และตัดสินใจผิดพลาดมากขึ้น โดยเฉพาะการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการเงินหรือการลงทุน มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักลงทุนในตลาดหุ้นครับ พบว่าในช่วงที่มีการปรับเวลาตามฤดูกาล Daylight Saving Time ทำให้คนทั่วประเทศนอนน้อยลง 1 ชั่วโมง ตลาดหุ้นมีแนวโน้มที่จะดิ่งลงในวันถัดมา นี่เป็นเพราะนักลงทุนจำนวนมากตัดสินใจผิดพลาดพร้อมๆ กัน เนื่องจากสมองทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง เอาล่ะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจจากการศึกษาในโรงเรียนระดับมัธยมในอเมริกา พบว่าเมื่อเลื่อนเวลาเริ่มเรียนจาก7นาฬิกา30 นาทีเป็น8นาฬิกา30 นาทีเพื่อให้นักเรียนได้นอนเพิ่มอีก1ชั่วโมง ผลการเรียนโดยรวมของนักเรียนดีขึ้นถึง 12%และอัตราการเกิดอุบัติเหตุในกลุ่มนักเรียนที่ขับรถมาโรงเรียนลดลงถึง 70%นี่เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า การนอนพอส่งผลต่อสมองและความปลอดภัยของเราจริง ๆ แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ผลวิจัยพบว่า การนอนน้อยเรื้อรังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมในระยะยาว เนื่องจากระหว่างการนอนหลับสมองของเราจะมีกระบวนการที่เรียกว่าระบบ Glymphatic System ซึ่งทำหน้าที่กำจัดของเสียและโปรตีนที่เป็นพิษออกจากสมอง หากเรานอนไม่พอระบบนี้จะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้มีโปรตีนที่เป็นอันตรายสะสมในสมองมากขึ้น เรียกได้ว่าการนอนน้อยทำให้โง่ลงแบบฉับพลัน และอาจทำให้โง่ถาวรในระยะยาวเลยทีเดียว คุณผู้ฟังคงเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า การนอนหลับนั้นสำคัญกับสมองของเรามากแค่ไหนคำกล่าวที่ว่านอนน้อยทำงานเยอะ จะประสบความสำเร็จ อาจเป็นความเชื่อที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยก็ได้ เพราะในความเป็นจริง คนที่นอนเพียงพอ จะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าแก้ปัญหาได้ดีกว่า และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่นอนน้อยเสียอีก แล้วถ้าถามว่าคนที่นอนน้อยเวลาสั้นๆ ที่เรียกว่า short sleeper มีไหมคำตอบคือมีครับ ยังมีงานวิจัยรองรับอีกด้วย โดยไม่มีผลกระทบทางลบ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม คนกลุ่มนี้สามารถนอนเพียง 4-6 ชั่วโมงต่อคืน และยังคงมีสุขภาพดี มีความสดชื่น และมีประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย แต่ครับ แต่งานวิจัยพบว่าพบเห็นได้น้อยมาก คาดว่ามีเพียง 1%หรือน้อยกว่านั้น แล้วคุณคิดว่าคุณคือ 1%นั้นหรือเปล่าล่ะ ส่วนตัวผมไม่ใช่แน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับ เราพูดกันมาเยอะแล้วว่าการอดนอนมันส่งผลเสียยังไง แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมองอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าเรานอนพอชีวิตเราจะดีขึ้นแค่ไหน ลองคิดดูนะครับ สมองของเราน่ะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงาน 24 ชั่วโมงเหมือน AI หรือหุ่นยนต์นะครับ มันต้องมีเวลาพักผ่อนฟื้นฟูและรีเซ็ตตัวเอง 1. นอนพอเท่ากับไอเดียดีขึ้น ความคิดสร้างสรรค์พุ่งกระฉูด มีงานวิจัยจาก Harvard บอกว่า การนอนเต็มอิ่มช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ได้ถึง 40%เคยเป็นไหมครับ เวลาทำงานหนักนอนดึกตื่นเช้ามาหัวตื้อๆ คิดอะไรไม่ออก แต่พอได้นอนเต็มอิ่ม ตื่นขึ้นมาปุ๊บไอเดียดีๆ มันก็โผล่มาเอง นักวิทยาศาสตร์เขาพบว่า ตอนเรานอนสมองจะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ให้ดีขึ้น ลองสังเกตดูครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราเจอทางออกของปัญหายากๆ ก็มักจะเป็นช่วงที่เราได้นอนหลับอย่างเต็มที่นี่แหละ 2. นอนพอเท่ากับตัดสินใจแม่นยำ แก้ปัญหาได้ดีขึ้น มีการทดลองที่ให้คนแก้โจทย์ซับซ้อน พบว่าคนที่ได้นอนเต็มอิ่มก่อนทำข้อสอบ มีโอกาสหาทางออกของปัญหา ได้มากกว่าคนอดนอนถึง 60%และที่น่าสนใจคือ งานวิจัยจาก University of California พบว่า คนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน มักจะตัดสินใจผิดพลาดมากขึ้นถึง 20%นี่คือเหตุผลว่าทำไม CEO ระดับโลกอย่างเจฟ เบโซสถึงให้สัมภาษณ์ว่าเขายอมเสียเวลาไปกับการนอน 8 ชั่วโมงต่อคืน เพราะเขารู้ว่าการนอนคือการลงทุนให้ตัวเองคิดได้ดีขึ้น 3. นอนพอเท่ากับอารมณ์ดี มีพลังทำงานได้โฟกัสกว่าเดิม การนอนหลับดีๆ ไม่ใช่แค่ทำให้สมองดีขึ้นนะครับ แต่ยังช่วยเรื่องอารมณ์ด้วย ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณนอนไม่พอ วันนั้นคุณจะหงุดหงิดง่ายมาก เสียงดังนิดเดียวก็น่ารำคาญ เพื่อนพูดอะไรนิดหน่อยก็ขัดหูไปหมด แต่นักวิจัยจากสแตนฟอร์ดพบว่า ถ้าเรานอนเต็มอิ่ม สมาธิดีขึ้น โฟกัสได้นานขึ้น และที่สำคัญ เราจะมีพลังงานที่มากพอสำหรับการทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิต แล้วถ้าการนอนดีขนาดนี้ทำไมเรายังยอมอดนอนกันอยู่ล่ะครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้เข้าใจถึงความสำคัญของการนอน และผลกระทบของการนอนน้อยที่มีต่อสมองแล้ว ตอนนี้ผมอยากแชร์เทคนิคที่จะช่วยคุณนอนหลับอย่างมีคุณภาพมากขึ้น และสมองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนการปฏิบัติแบบง่ายๆ 5 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 1 สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ชัดเจน กิจวัตรก่อนนอนเป็นสัญญาณบอกร่างกายว่าได้เวลาพักผ่อนแล้วนะ ลองกำหนดกิจวัตรง่ายๆ 30 นาทีก่อนนอน เช่น ดื่มชาอุ่นๆ ที่ไม่มีคาเฟอีนนะครับ อ่านหนังสือเล่มโปรด ฟังเพลงเบาๆ หรือนั่งสมาธิสั้นๆ 5-10 นาที แต่อุปสรรคที่มักเจอก็คือ มือถือและโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ หลายคนมีนิสัยเสพติดการเลื่อนฟีดก่อนนอน ซึ่งแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปยับยั้งการหลั่งเมลาโทนิน ฮอร์โมน ที่ช่วยให้เรานอนหลับ วิธีแก้ไขคือ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างน้อย 1 ชั่วโมงก่อนนอน ถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็ใช้ฟีเจอร์ Night Mode หรือ Blue Light Filter และลดความสว่างหน้าจอลง แต่ทางที่ดีที่สุดคือเอามือถือไปวางไว้ไกลๆครับ ขั้นตอนที่ 2 ทำห้องนอนให้เหมาะกับการนอน คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งเรานอนไม่หลับเพราะห้องนอนไม่เอื้ออำนวยทำห้องนอนให้เป็นสวรรค์แห่งการนอน ด้วยการปรับอุณหภูมิให้เย็นสบาย ประมาณ 18-24 องศา ใช้ผ้าปูที่นอนและหมอนที่นุ่มสบาย ลดแสงรบกวนให้มากที่สุด และลดเสียงรบกวนด้วย อุปสรรคที่มักพบ คือคนไทยเราชอบเปิดแอร์แรงๆ แล้วห่มผ้าหนาๆ หรือบางคนอยู่คอนโดติดถนนใหญ่ที่มีเสียงรถตลอดทั้งคืน แก้ไขได้โดยใช้ม่านกันแสงที่หนาพอ Blackout Curtain ใช้ที่อุดหูหรือเครื่องทำเสียงสีขาว White Noise เสียงที่ถูกผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้ในการแก้ปัญหานอนไม่หลับ ช่วยกลบเสียงรบกวน และหาอุณหภูมิที่พอเหมาะกับร่างกายคุณ คนไทยเราอาจต้องปรับให้ห้องเย็นกว่าที่แนะนำในงานวิจัยตะวันตกนิดหน่อยนะครับ เพราะเราชินกับอากาศร้อน ขั้นตอนที่ 3 จัดการกับความเครียดและความวิตกกังวล หลายคนนอนไม่หลับเพราะสมองไม่หยุดคิด กังวลเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ แล้วนอนกลิ้งไปกลิ้งมาทั้งคืนคุ้นไหมครับ ลองใช้เทคนิค brain dump หรือเทกระจาดสมอง ก่อนนอนครับ เตรียมสมุดเล็กๆ ไว้ข้างเตียง แล้วเขียนทุกอย่างที่คุณกังวลลงไป ทั้งงานที่ยังทำไม่เสร็จ สิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ ความเครียดต่างๆ เขียนออกมาให้หมด วิธีนี้จะช่วยให้สมองรู้สึกว่า โอเค เราได้บันทึกไว้แล้ว ไม่ต้องจำแล้ว และปล่อยให้คุณนอนหลับได้สบายขึ้น อุปสรรคคือ หลายคนพอเริ่มคิดถึงปัญหาแล้วยิ่งเครียด วิธีแก้คือ แบ่งกระดาษเป็น 2 ส่วน ด้านซ้ายเขียนปัญหา ด้านขวา เขียนขั้นตอนแรกที่จะทำเพื่อแก้ไขในวันพรุ่งนี้ แค่ขั้นตอนแรกเท่านั้น นี่จะช่วยให้สมองรู้สึกว่ามีแผนการแล้ว และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และอีกเทคนิคที่ผมชอบมากๆ คือการหายใจแบบ 4 7 8 ครับ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นไว้ 7 วินาที และหายใจออก 8 วินาที ทำซ้ำประมาณ 4-5 รอบ วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่ 4 ระวังสิ่งที่กินและดื่มก่อนนอน คุณผู้ฟังครับ คนไทยเรามีวัฒนธรรมกินดึก แต่การกินอาหารหนักๆก่อนนอน จะทำให้ร่างกายต้องทำงานย่อยอาหาร แทนที่จะพักผ่อน และอาจรบกวนการนอนหลับได้ เช่นเดียวกับคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ดร. วอลเคเกอร์ พบว่าคาเฟอีนมีครึ่งชีวิต half life 6-8 ชั่วโมงในร่างกาย นั่นหมายความว่าแม้คุณดื่มกาแฟตอนบ่าย 2 ครึ่งชีวิตของคาเฟอีนก็ยังเหลืออยู่ในร่างกายคุณตอนเที่ยงคืน และมันยังคงขัดขวางการนอนหลับของคุณอยู่ ส่วนแอลกอฮอล์หลายคนคิดว่ามันช่วยให้นอนหลับ แต่ความจริงคือมันทำให้คุณสลบไม่ใช่นอนหลับ และมักจะทำให้คุณตื่นกลางดึก หลังจากร่างกายเผาผลาญแอลกอฮอล์หมดแล้ว อุปสรรคที่พบบ่อย คือวัฒนธรรมการทำงานของคนไทย ที่มักมีการสังสรรค์หลังเลิกงาน หรือต้องดื่มกาแฟช่วงบ่ายเพื่อสู้กับอาการง่วงหลังอาหาร วิธีแก้ไขคือ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลัง 14 นาฬิกา และจำกัดแอลกอฮอล์ให้เหลือไม่เกิน 1 ถึง 2 แก้ว และดื่มให้เสร็จก่อนนอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 5 รักษาเวลานอน และเวลาตื่นที่สม่ำเสมอ วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการพัฒนาคุณภาพการนอน คือการนอนและตื่นในเวลาเดียวกันทุกวัน ใช่ครับ แม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ นาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราทำงานได้ดีที่สุด เมื่อมีความสม่ำเสมอ เมื่อคุณเข้านอนและตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน ร่างกายจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับและตื่นนอนในเวลาที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้น และตื่นนอนอย่างสดชื่นมากขึ้น อุปสรรคสำคัญคือ วันหยุดสุดสัปดาห์ ใครๆก็อยากนอนตื่นสายในวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ การนอนตื่นสายในวันหยุดมากกว่า 1-2 ชั่วโมง เทียบกับวันธรรมดา จะทำให้เกิดภาวะ social jet lag ซึ่งเหมือนกับการบินข้ามเขตเวลาไปกลับทุกสัปดาห์ ส่งผลให้วันจันทร์ คุณจะรู้สึกเหมือน jet lag และต้องใช้เวลา 2-3 วันกว่าร่างกายจะปรับตัวได้ วิธีแก้ไขคือ พยายามตื่นให้ใกล้เคียงกับเวลาตื่นปกติในวันทำงาน ยอมให้ต่างกันไม่เกิน 1 ชั่วโมง แล้วถ้าอยากนอนเพิ่มให้แก้ด้วยการงีบกลางวันสั้นๆ 20-30 นาทีแทน จะดีกว่ามาก คุณผู้ฟังครับ ผมเข้าใจดีว่า การปรับนิสัยการนอนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ลองเริ่มจากขั้นตอนเล็กๆ ทีละอย่างไม่ต้องทำทั้งหมดพร้อมกัน อาจเริ่มจากการงดใช้มือถือก่อนนอน 30 นาที หรือลองดื่มชาคาโมไมล์แทนการดื่มแอลกอฮอล์ในบางคืน และถ้าคุณพบว่ามีปัญหาการนอนหลับเรื้อรังที่รบกวนชีวิตประจำวัน อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์นะครับ บางครั้งปัญหาการนอนหลับอาจเป็นสัญญาณของภาวะทางการแพทย์ที่สามารถรักษาได้ เช่น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ sleep apnea หรือโรคนอนไม่หลับ insomnia เอาละครับคุณผู้ฟังเราได้พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วเกี่ยวกับความสำคัญของการนอนหลับต่อสมองของเรา ผมอยากสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ประการแรก เราได้เรียนรู้ว่าการนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นกระบวนการสำคัญที่สมองใช้ในการประมวลข้อมูล จัดเรียงความทรงจำและขจัดของเสียออกจากสมอง การนอนไม่เพียงพอ ส่งผลโดยตรงต่อความจำ การตัดสินใจและอารมณ์ของเรา ประการที่ 2 เราได้เรียนรู้ว่า การอดนอนแม้เพียงคืนเดียว ก็สามารถลดประสิทธิภาพการทำงานของสมองลงได้ถึง 30% ซึ่งเทียบเท่ากับการดื่มแอลกอฮอล์จนเมา และในระยะยาวการนอนน้อยเรื้อรังยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์อีกด้วย ประการที่ 3 เราได้เรียนรู้เทคนิค 5 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น ได้แก่การสร้างกิจวัตรก่อนนอน การจัดห้องนอนให้เหมาะสม การจัดการความเครียด การระวังอาหารและเครื่องดื่มก่อนนอน และการรักษาเวลานอนและเวลาตื่นที่สม่ำเสมอ คำถามที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะเริ่มนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงอย่างไร ผมอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองครับ ทุกวันนี้เราให้ความสำคัญกับการนอนแค่ไหน เรายอมเสียเวลานอนเพื่อทำงานเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายแล้วงานที่ออกมามันดีจริงไหม ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำสิ่งนี้ในสัปดาห์หน้า เลือกหนึ่งในเทคนิคที่เราพูดถึงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน การทำ brain dump หรือการดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆแทนแอลกอฮอล์ในตอนเย็นและทำอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา 7 วัน จากนั้นสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าหลายคนจะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของความจำ สมาธิและอารมณ์ และคุณผู้ฟังครับ ในวัฒนธรรมที่มักยกย่องคนนอนน้อยว่าขยันหรือทุ่มเท เราอาจต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ การนอนไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจ แต่เป็นการลงทุนกับสมองและสุขภาพของเราต่างหาก ลองนึกดูว่า ถ้าคุณนอนหลับอย่างมีคุณภาพ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน คุณอาจทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คิดได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น และอาจใช้เวลาทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ต้องการแค่ทำงานให้มากขึ้น แต่เราต้องการทำงานให้ฉลาดขึ้นต่างหาก และที่สำคัญที่สุด หลังจากฟังจบแล้ว ถ้าคืนนี้ยังไม่ดึกเกินไป อย่าลืมนอนให้เต็มอิ่ม 7-8 ชั่วโมงนะครับ เพื่อสมองที่ฉลาด และมีประสิทธิภาพในวันพรุ่งนี้ ผมหวังว่าความรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ FuelForLife ตอนต่อไป สวัสดีครับ